ชาวเน็ตยกนิ้วให้พระเอกคนนี้คือคนที่เคมีเข้ากับญาญ่ามากที่สุด เป็นนางเอกซุปตาที่ผ่านการทำงานและร่วมงานกับพระเอกมาแล้วมากมายสำหรับญาญ่าอุรัสยา แต่ไม่ว่าจะจับคู่กับใคร แต่ญาญ่าก็เคมีเข้ากับพระเอกในเรื่องแทบทุกคน แต่คนที่ชาวเน็ตมองว่าจับคู่กันเมื่อไหร่ เคมีก็ดูเข้ากันเข้ากันทุกครั้ง ก็เห็นจะเป็นหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์นี่แหละ เรียกว่าตั้งแต่ตะวันเดือดสู่คลื่นชีวิตมาถึงเรื่องล่าสุดที่กำลังถ่ายทำอยู่อย่าง จนกว่าเราจะได้รักกัน เคมีหมากย่าก็ยังคง perfect ไม่เปลี่ยน เห็นได้จากภาพเบื้องหลังการถ่ายทำที่ถูกปล่อยออกมานั้น ได้เห็นเคมีของทั้งคู่ที่แค่ยืนข้างๆกันก็เขินแล้ว